วันนี้มาติดตามอะโวคาโด A034 ที่ซื้อยอดมาเสียบไว้ โดย ต้นตอเราเพาะเอง นี่คือยอด อะโวคาโด A034 ที่เราเสียบยอดเองโดยซื้อยอดมา นี่คือร่องรอยการ เสียบยอดแบบผ่าลิ่ม ส่วนที่ยังไม่แตกเราก็ ใส่ถุงแล้วก็เชือกปอมัดไว้ อันนี้ยังไม่แตก นี่ต้นที่หนึ่ง นี่ต้นที่สอง ที่แตกแล้ว แตกยอดแล้วเราต้อง แตกแล้วเราก็คุมไว้ก่อน เดี๋ยวยอดเหี่ยว นี่คือต้นที่สาม อะโวคาโด A034 ที่เสียบยอดไว้ นี่คือ ต้นที่สี่ ที่เสียบยอดไว้อะโวคาโด A034 นี่คืออะโวคาโด A034 ต้นที่ห้า ที่แตกแล้ว นี่คือต้นที่หก ที่แตกยอดแล้ว แตกมาสองยอด นี่คือต้นที่เจ็ด ที่เสียบยอดแล้ว นี่คือต้นที่แปด พอยอดยาวหน่อยแล้วก็เอาถุงออก8ต้น และนี่คือที่ยังไม่ ยอดแตก เราก็จะ เลี้ยงไว้ นี่ยอดยังไม่แตก แล้วก็มัดไว้ก่อน นี่คือ อะโวคาโด ที่เราเสียบยอดแล้วไม่ติด แล้วก็ให้เขาแตกใหม่ นี่คือยอดแตกใหม่ นี่คืออะโวคาโดที่ยังไม่ได้เสียบยอดที่ ซื้อ ผลมากินแล้ว มาเพาะเอง ตรงนี้เราจะต้องเด็ดยอด เพื่อจะให้ลำต้นอ้วนขึ้น เลี้ยงไปที่ลำต้น นี่คือรอยที่ เด็ดยอดไว้ ลำต้นก็จะอ้วนขึ้น อย่างนี้แล้วก็เด็ดอีกครั้งหนึ่ง เราไปเลี้ยงที่ลำต้น นี่ร่องรอยการเด็ดยอดไว้ ตอนนี้เราในสวนเราก็พอมีเอามา เสียบยอดได้บ้าง อาจจะซื้อมาบ้างแล้วก็เอาใช้ที่ในสวนของเราเอง มาเสียบยอด วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ